รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ แปรงสีฟันซิสเทมมา ใหม่ มิตซูบิชิแอททรัส สถาบันความงามเมโกคลินิก ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจที่กำลังโด่งดังและทั่วโลกพูดถึงอยู่ในขณะนี้อย่าง Startup Company ซึ่งจะทำให้คุณสามารถขยายธุรกิจให้เติบโต และสร้างรายได้มหาศาล กลายเป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้านได้ ภายใน สองถึงสาม ปี ปัจจุบันมีนักธุรกิจ Startup Company เกิดขึ้นทั่วโลกมากมาย และในเมืองไทยก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก มีนักธุรกิจไทยหลายท่านที่ประสบความสำเร็จกลายเป็น Startup Company ที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะคุณณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์ Startup Company อันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่มาพร้อมกับ Ookbee แอปพลิเคชันหนังสือออนไลน์ที่ได้รับเงินสนับสนุนธุรกิจจากนักลงทุนมากที่สุดในเมืองไทย และคุณยอด ชินสุภักกุล ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Wongnai เว็บไซต์และแอปพลิเคชันแนะนำร้านอาหารอันดับหนึ่งของไทย ที่สามารถขยายธุรกิจโดยได้รับเงินสนับสนุนจากนักลงทุนต่างชาติ
ค่ะพี่หมูกับพี่ยอดเป็นคนที่ขึ้นมาทำกิจการ แล้วก็ตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จได้ค่ะ
น่าจะเป็นตัวอย่างที่เราจะต้องไปดูแบบอย่างแล้วพัฒนาตามอะไรเงี้ยครับ
คือเราอยากจะเปลี่ยนคำว่าผู้ประกอบการในประเทศไทยให้เป็น Startup ให้เข้าใจการทำธุรกิจแบบใหม่
ธุรกิจเนี่ยมันไม่ง่ายแต่มุมนึงถ้าเราเชื่อในตัวมันแล้วเราทำต่อไปเรื่อยๆโดยไม่ยอมแพ้เนี่ยมันไม่ยาก
Startup Company คืออะไร โอกาสสร้างเงินร้อยล้านจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ แล้วต้องเริ่มต้นยังไง เราจะทำให้คุณเข้าใจธุรกิจนี้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้เช่นกัน ถ้าพร้อมแล้วตามพิธีกรของเราไปเลยครับ
สวัสดีค่
คุณหมูสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้โหกว่าจะมาถึงตัวลึกลับซับซ้อนมากมาย
ตายแล้ว
ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเลยครับ
อ่า
ด้วยนี่คือพนักงานที่ทำงานอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อยู่ใน Ookbee ครับ
ความจริงแล้วเคยมาออกรายการเราแล้วรอบนึง
ครับผม
ใช่
แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเทปนั้นไปเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่หมูแนะนำหน่อยละกันว่า Ookbee คืออะไรคะ
เอ่อร้านหนังสือครับก็เอาหนังสือพวกนิตยสารพวกหนังสือคนไทยหนังสือในประเทศไทยเนี่ยฮะมา ทำให้คนอ่านบน iPad iPhone พวกนี้กัน
คุณหมูเองเป็นคนแรกๆในประเทศไทยสำหรับ Startup Company ที่ได้ Series B
ครับ ครับก็ซีรีส์ B ก็เหมือนกับว่าเวลา Startup อะครับเขาเปิดบริษัทขึ้นมาครับเขาก็จะต้องใช้เงินทุนในการขยายกิจการครับอันแรกสุดเลยเรียกว่า seed seed ก็แปลว่าเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับก็ค่อยๆให้เติบโตขึ้นมาครับพอได้ seed เสร็จก็จะมีซีรีส์
ครับ
A ถ้าใน Southeast Asia ซีรีส์ A นี่อาจจะประมาณสัก ห้าแสนเหรียญครับถึงประมาณสัก สองล้านเหรียญ
แล้ว Series B ที่คุณหมูเพิ่งได้แล้วครับ
<laughs> ซีรีส์ B ก็อาจจะประมาณสัก สาม ล้านเหรียญครับถึงประมาณสัก หก ล้าน เจ็ด ล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เก้าสิบ ล้าน
ถึงประมาณสัก สองร้อยสามร้อย
นี่
ล้านครับผม
เก้าสิบ ล้านถึง สองร้อย ล้าน
ใช่
ครับครับ
ตบมือ
ตบมือค่ะ
โอ้โห
แล้วเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยด้วยนะที่ทำได้ขนาดนี้
ครับ ครับ งั้นต้องเรียนถามครับ
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้ ตอนนี้แล้วมีคนทั้งหมดกี่คนครับ
ใน Ookbee ถ้าในเมืองไทยน่าจะสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็เรายังมีแบบประเทศใกล้ๆครับ
อ่า
เรามีที่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซียครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้กำลังทำตัวหนังสือเสียงอยู่ครับ
ค่ะ
ก็แทนที่จะต้องมาอ่านเป็นเล่มๆ ก็จะสามารถเหมือนกับใส่หูฟังแล้วก็ฟังเอาครับ เวลานั่งรถหรือว่าหรือว่าออกกำลังกายก็ก็ฟังเอา
ตอนนี้ทุกคนล้วนมีจิตใจหนักอึ้ง ราวถูกกดทับด้วยพะเนินเหล็ก ที่คนโต้แย้งว่า
โอ้โห เสียงหล่อมากเลย
โอ้ยอย่างเท่
โอ้โหฟังอะไรกันอยู่ครับเนี่
ครับ
อะ
ย
อ๋อนี่กำลังอ่านหนังสือเสียงครับผมก็ก็เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนไทยเดี๋ยวนี้ก็อ่านหนังสืออาจจะไม่เยอะมากใช่
ครับ
อือหือ
ไหมครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา
อืม
Ookbee ก็เลยออกโปรเจกต์ชื่อ Ookbee Audio ครับเป็นหนังสือ
ครับ
อืม
เสียงครับเอาไว้ก็เราเอาหนังสือเนี่ยมาอ่านแล้วก็มีการใส่อารมณ์นักพากย์ครับให้ให้รู้สึกว่าสนุกมากขึ้น
อือฮึ ไหนๆเจอในห้างแล้วในห้างเสียงแล้ว เรามา casting เสียงกันเลยไหม
ค่ะ ลองไหมพี่
เออ
มาคู่กันคู่กัน
ด้วยสายตาชื่นชม กิริยาพินอบพิเทาของเธอนั้นทำให้อิงออนต้องย่อกายลงเอ่ยบอกคุณมาลา
คุณมาลาคะ อย่าเพิ่งทำอย่างนี้สิคะ อิงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อิงทำตัวไม่ถูกนะคะ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะคุณหญิง
เป็นคนแก่แล้วคะ
มารับสั่งกับดิฉัน
ยังมีคันอยู่ไหมอะ
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อย
ค่ะยังอยู่กับพี่หมู Ookbee นะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นเราคุยกันมาตั้งนานแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ Startup ไอ้คำว่า Startup เนี่ยเห็นพูดกันบ่อยๆเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไงคะ
Startup เนี่ยเป็นคำที่เรียกบริษัทที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ครับเพียงแต่ว่าจะต่างจากบริษัทที่เปิดมาใหม่ทั่วไปว่ามันต้องเหมือนกับเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับส่วนใหญ่ธุรกิจที่เติบโตรวดเร็วเนี่ยก็มีหลายประเภทครับแต่ว่าที่เราเห็นในเมืองไทยเยอะๆจะมีพวกเทคโนโลยี mobile ก็เพราะว่าธุรกิจพวกนี้มันโตเร็วด้วยด้วย nature ของมันสมมติบริษัทเปิดใหม่ตอนที่เป็นธุรกิจเราก็จะมีคำเรียกว่า sme ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
sme เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจขนาดเล็กใช่ไหมครับ Startup เนี่ยมันก็จะต่างจาก
อืม
sme ตรงที่ว่ามันทำซ้ำได้ครับสมมติร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับถ้าเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ้านของเราเองใช่ไหมครับก็เป็น sme ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนออกมาเป็นชายสี่หมี่เกี๊ยวอ่ายกตัวอย่างเงี้ยครับก็จะมีการที่เราสามารถสเกลใช่ไหมครับทำซ้ำออกไปได้เรื่อยๆเติบโตไปได้ขยายไปยังทุกๆจังหวัดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้เราก็จะมองอย่างนี้เป็นธุรกิจ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Startup ได้เรื่องการลงทุนเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจนะครับเขาสามารถเติบโตไปได้ใช่ไหมครับก็จะมีคนนักลงทุนเนี่ยสนใจเพื่อที่จะมาลงทุนให้เพราะว่ารู้ว่าธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตไปได้อีกไกล
อืม
จริงๆ ทุกบริษัทที่เราเคยเห็นและรู้จักใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอะครับก็เป็น Startup มาก่อนทั้งนั้น เอาตั้งแต่
ค่ะ
Apple ใช่ไหมครับ แล้วเคยได้ข่าวว่า
ค่ะ
Steve Jobs ก็เปิดบริษัทอยู่ในโรงรถใช่ไหมครับแล้วก็ทำกับเพื่อน Bill Gates ใช่ไหมครับก็ทำอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็ออกมาเป็น
อืม อื ม อืม
Microsoft ทุกวันนี้ หรือว่าแม้กระทั่ง Facebook ตอนแรกเขาก็มีทำคนเดียวใช่ไหมครับก็มีแล้วก็มีเพื่อนๆเขาเข้ามา แล้วก็ที่เราเคยดูหนังนะครับมีการทะเลาะกันกลับมาทำกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามี Startup Company มากมายที่เริ่มต้นด้วยทุนที่ไม่มาก แต่ก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วพริบตา จากการสนับสนุนของนักลงทุน เช่น Instagram แอปแชร์รูปยอดฮิตที่ Facebook ซื้อไปด้วยเงินประมาณ สามหมื่น ล้านบาท YouTube เว็บอัปโหลดวิดีโออันดับหนึ่งที่ Google ซื้อไปประมาณ หกหมื่น ล้านบาท และ WhatsApp แอปแชร์ที่มียอดผู้ใช้สูงสุดที่ Facebook ทุ่มทุนซื้อไปด้วยเงินถึง ห้าแสนสองหมื่น ล้านบาท หากเรานำไอเดียไปพัฒนาจนได้รับความนิยมในวงกว้าง ย่อมมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุน แค่นี้อายุน้อยร้อยล้านก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ โอ้ว้าว
อย่าตกเป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น และอย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่น ดังกลบเสียงหัวใจของเราเอง สตีฟ จ็อบส์ จากจุดเริ่มต้นของนักธุรกิจที่มีไอเดียดีๆ สู่การขยายธุรกิจด้วยเงินทุนจากนักลงทุนต่างชาติแบบนี้ต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยครับ สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ ใหม่ Mitsubishi Attrage
คือถามว่าไอเดียเนี่ยมันมีก็มันก็คล้ายๆกันซะเยอะด้วยซ้ำเพราะนั้นอย่างแรกต้องทำการบ้านก่อนว่าเอ้ไอเดียที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันมีคนทำไปหรือยังก่อน หรือว่าเอ๊ะมันดีไหมมันน่าสนใจไหมสำหรับตลาดที่เรากำลังจะเข้าไปทำ
เมื่อนักธุรกิจรุ่นใหม่ของไทยได้กลายเป็นเป้าหมายของนักลงทุนทั่วโลกในการสนับสนุนให้เป็น Startup เพื่อขยายธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้น เราไปเจาะลึกสู่การเป็น Startup พร้อมๆกันครับ
พี่ก้องคะเซตสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับน้องแนน
พี่ก้องคะไม่ว่าพี่ก้องจะทานอะไรลมหายใจก็หอมสดชื่นแน่นอนค่ะ
เก่งแบบนี้รู้ใจแบบนี้สมเป็นเลขาคนเก่งของมัชรูมเลยครับ อย่างนี้รับโบนัสไปเลยครับ สิบ เดือน
เย้
คนที่จะมาลงทุนกับบริษัท Startup นี่มีแบบว่าคนประเภทไหนบ้างคะ
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่แรก ๆ สุดเลยเขาเรียก Angel ครับ Angel ก็เหมือนเป็นคำแปลก็แปลว่านางฟ้าใช่ไหมครับอ่า Angel ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่คนไม่กี่คนครับที่เคยทำแล้วสำเร็จมาก่อน
อ่า นะคะ เออ
ก็พอคุยเห็น Startup รุ่นน้องๆอยากจะมีไอเดียเขาก็เฮ้ยเอออย่างนี้มีลุ้นเป็นไปได้เขาอาจจะลงทุนให้ก่อน
เขาให้ตังค์ประมาณกี่บาทถึงกี่บาทครับ
ก็ถ้าในเมืองไทยอะครับเราอาจจะพูดถึงเงินไม่กี่แสนบาทนะครับก็ลองนึกถึงน้องๆได้เงินไป
อ๋อ
สี่ห้า แสนก็อยู่ได้ละนะครับมีทีม สามสี่ คนอยู่ได้ประมาณสักครึ่งปีละอย่างน้อย
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเงินเริ่มหมดแล้วแต่ว่าบริษัทเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแนวโน้มว่าไปต่อได้ก็ไปคุยกับนักลงทุนต่อนักลงทุนก็จะมีขั้นถัดไปก็นักลงทุนก็อาจจะลงเป็น
ค่ะ ค่ะ
seed round ครับอาจจะรอบหน้าอาจจะสักล้านกว่าบาทสองล้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
แอปที่เราคิด service ที่เราคิดตอนนี้สามารถต่อยอดได้แล้วรอบต่อไป
ครับผม ก็จะเป็นซีรีส์ A ซีรีส์ B ซีรีส์ C ไล่กันไปเรื่อยๆเลย
อ่า ไอซีรีส์ A ที่ว่าเนี่ยให้ตังค์ประมาณกี่บาทนะครับ
ครับ ก็ถ้าในแถบ Southeast Asia ครับซีรีส์ A ก็จะประมาณล้านห้านะครับจนถึงสักหกสิบล้านอะไรเงี้ย
ถัดต่อมาจากซีรีส์ A เป็นซีรีส์ B
ครับผม
เขาให้ตังค์ประมาณกี่บาทครับ
range ก็จะกว้างขึ้นครับอาจจะห้าสิบล้านถึงหลายๆร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้าน
ได้พูดคุยกับนักธุรกิจ Startup อันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งนักธุรกิจรุ่นใหม่ ยอด ชินสุภักกุล ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ที่รวบรวมร้านอาหารไว้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้าน วันนี้เขาจะมาร่วมบอกเล่าเทคนิค และวิธีการเป็น Startup แบบเจาะลึกให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็นั่งอยู่กับอีกหนึ่ง Startup นะคะที่เพิ่งได้ซีรีส์ A มาหมาดๆกับพี่ยอด Wongnai ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Wongnai นี้ไอเดียนี่คืออะไรครับตอนแรก
อืม
ไอเดียเริ่มต้นก็คือจากเป็นคนชอบกินก่อน เอ้ยเราก็เกิดคำถามว่าเอ้ยวันนี้จะกินอะไรดีนะครับแล้วเราก็ไปดูว่าอะไรที่มันตอบโจทย์คำถามนี้บ้างนะณตอนนั้นเมื่อตอนที่ผมเริ่มต้นประมาณปี สองพันสิบซึ่งตอนนั้นมันก็มีเว็บไซต์อยู่บ้างแหละ
ครับ
แต่ส่วนมากเป็นลักษณะของเว็บบอร์ด บางที search แล้วมันก็ต้องอาศัยดวงว่าบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจออะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารที่รวบรวมรีวิวจากผู้ใช้ที่ไปกินจริงเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์แล้วก็น่าจะตอบโจทย์ที่ที่ว่าวันนี้จะกินอะไรดีได้ดี
ตอนนั้นที่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากคนกี่คนนะครับ
เริ่มต้นจากสองคนครับก็เริ่มคุยกับเพื่อนว่าเอออยากจะทำอะไรสักอย่างแล้วก็คุยเรื่องไอเดียของ Wongnai เนี่ยแหละแล้วก็เริ่มมีเพื่อนมาเพิ่มอีกสักสองคนรวมเป็นสี่คนแล้วก็เริ่มเขียนโปรแกรมครับผม
ครับ ปัจจุบันตอนนี้มีคนทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
ค่ะ
มีประมาณสามสิบห้าคนครับ
สามสิบห้าคนและที่ว่าซีรีส์
ครับ
A ที่ว่าครับไม่ทราบว่า Wongnai raise fund มาได้ประมาณกี่บาทนะครับ
ที่ประมาณแบบ สามสิบถึงหกสิบ ล้านประมาณนี้
ครับผม
ครับผมแต่เรา
ค่ะ
raise มาสองรอบนะครับปี
เยอะมากๆ
สองพันสิบสาม รอบหนึ่ง สองพันสิบสี่ รอบหนึ่ง
แต่ละวันเนี่ยมีคนคลิกเข้ามาดูเนี่ยประมาณกี่คน
ถ้าเป็นผู้ใช้งานก็มีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวันประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วต่อเดือน
ครับ
สามล้านคน สามสิบ ล้านเพจวิวสมาชิกมีอยู่ล้านกว่าคนล้านสี่แสน
เวลาคุยกับนักลงทุนเราจะไปขอตังค์เขาเนี่ยมันจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกเลยเนี่ยบอกว่า
<laughs> หนึ่งไปเจอเขายังไงดีกว่า
เออไปเจอเขายังไงขอเขาอะไรบ้างเอาเริ่มต้นเลยครับ
หาที่ไหนอ่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมา มันจะมีระบบนิเวศเรื่องของ Startup มากขึ้น
อ่า
มีสื่อที่เกี่ยวกับ Startup โดยเฉพาะ มี Co-working Space นักลงทุนก็เข้ามาในเมืองไทยมากขึ้น
อืม อืม
มาจากต่างชาตินะครับ นักลงทุนไทยก็มีขึ้น คนก็มาเจอกัน
อืม
เพราะจริงๆคือนักลงทุนเนี่ยงานของเขาก็คือต้องลงทุนนะครับเพราะงั้นเขาเองก็ต้องพยายามจะควานหา
อืม
ครับ
Startup ในในแต่ละประเทศอยู่แล้วก็จะมีหลายๆงานครับมีงานหลายแบบอย่างเช่นอาจจะมีงานเรียกว่า Startup Weekend ใช่ไหมครับก็เอาคนที่อยากทำ
อืม
Startup เนี่ยมาเข้าค่ายอยู่ด้วยกัน แล้วก็มาหาทีมในนั้นเฮ้ยมามาคิดกันใครมีไอเดียอะไรมา เสร็จแล้วก็มานั่งทำ
อืม
plan กันใช่ไหมครับวันสุดท้ายก็มาทำ pitching ก็อาจจะมีทีมอยู่สักสิบทีมมา pitch ก็จะมีกรรมการมานั่งครับห้าหกคน ก็มาให้คะแนนว่าเอ๊ะแต่ละไอเดียเนี่ย work ไม่ work ยังไง คนที่ชนะก็อาจจะเข้าตาคนที่อยากลงทุนในใน seed stage ว่าเออลงทุนบริษัทนี้ดีกว่ามีไอเดีย
การจะเป็น Startup เนี่ยจำกัดเฉพาะอะไรที่เป็นเทคโนโลยีอย่างนี้หรือเปล่า
ผมคิดว่า Startup ก็คือเป็นเป็นอะไรที่มันสามารถขยายไปได้โดยที่ไม่ติดเรื่องสถานที่ไม่ติดเรื่องนู่นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วมันก็ต้องมีเทคโนโลยีเป็นส่วนประกอบอาจจะ
ครับ
หรือเมืองไทยอาจจะเป็นอาหารอาจจะเป็น
เป็นเครื่องมือการแพทย์ อ่า
food sci อะไรเงี้ยครับคิดเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนอาหารสามารถรักษาได้นานนานขึ้นก็อาจจะเป็น
ครับ
Startup ขึ้นมาได้
อย่าคาดหวังว่าจะได้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่จากการเลือกทำแต่อะไรง่ายๆ วงธนง ชัยนรงค์สิทธิ์ จากจุดเริ่มต้นของกลุ่มคนเล็กๆ สู่ไอเดียในการพัฒนาธุรกิจจนกลายเป็น Startup ที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองนั้น พวกเขาต้องมีแนวคิดในการเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างไร ติดตามกันต่อช่วงหน้าเลยครับ เทคนิคร้อยล้านกับ เอส ซี บี sme วันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่โรงเรียนพัฒนาบุคลิกภาพและภาษาอาจารย์อุ้ม ที่เปิดสอนหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพ สู่การเป็นแอร์โฮสเตสซึ่งทำให้นักเรียนติดปีกมาแล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย คน อะไรคือเทคนิคที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ เราไปติดตามพร้อมๆกันครับ
หกปีครับกับบทบาทของการเติมเต็มฝันสู่การเป็นแอร์โฮสเตสอาจารย์อุ้มมีเทคนิคการบริหารธุรกิจอย่างไรครับ
อย่างแรกคือความเป็นมืออาชีพของทั้งตัวอาจารย์ และทีมอาจารย์ชาวอังกฤษของเรา และอย่างที่สองคือประสบการณ์ตรง ทั้งจากในฐานะของ Flight Purser ของสายการบินระดับโลกค่ะ และในฐานะกรรมการของสายการบินใหญ่หลายสายการบินทั่วโลก อะไรคือจุดเด่นของเขาที่ยังมีไม่พอเราเพิ่มให้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้นักเรียนของเรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถติดปีกบินได้กับสายการบินใหญ่ๆทั่วโลกค่ะ
และด้วยบทบาทของโรงเรียนที่มีนักเรียนเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมากอาจารย์อุ้มมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับ
ค่ะด้วยความที่เรามีนักเรียนเป็นจำนวนมากเนี่ยจึงต้องมีการบริหารบุคลากรอย่างมืออาชีพ ส่วนในเรื่องของการเงินที่เรามีที่ปรึกษาทางด้านการเงินระดับมืออาชีพเข้ามาช่วยด้วยระบบการโอนเงินที่สะดวกรวดเร็ว เราสามารถเรียกดูรายการรับชำระค่าเล่าเรียนผ่านทางธนาคารออนไลน์ได้แบบเรียลไทม์ทำให้นักเรียนของเราสามารถลงทะเบียนเรียนได้อย่างไม่มีปัญหา และธุรกิจของเราก็ก้าวหน้าอย่างมั่นคงค่ะ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา
สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนเริ่มต้นเลยก็คือทีมนะครับมีทีมที่พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันและมีความอดทน
ทุกๆ Startup ที่เราเห็นนะครับทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศเนี่ยก็เกิดจากคนไม่กี่คนทั้งนั้นนะครับลองพิสูจน์ดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ลงมือทำเลยครับ
เมื่อมีไอเดียในการทำธุรกิจแล้ว พวกเขามีเทคนิคในการนำเสนอไอเดียให้แก่นักลงทุนอย่างไร ไปพบคำตอบกันเลยครับ
ตอนนี้บอกว่าคุณผู้ชมเราดูรายการนี้เสร็จเลยมีไอเดียเลยนะครับคือยังไม่ยังไม่มีอะไรแม้กระทั่งเงิน
คือไม่มีอะไรเลย
อย่างแรกเลยอยากให้ก่อนที่จะไปคุยครับต้องเตรียมพร้อมก่อนนะครับคือหมายถึงว่ามีแค่ไอเดียอย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่พอนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็ฟังไอเดียทุกวันครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกต้องทำการบ้านก่อนว่าเอ้ยเออไอเดียที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันมีคนทำไปหรือยังก่อนหรือว่าเอ๊ะมันมันดีไหมมันน่าสนใจไหมสำหรับตลาดที่เรากำลังจะเข้าไปทำถ้าเราคิดว่าเอ้ยพอมีลุ้นเนี่ยก็อาจจะต้องเขียนในใจคร่าวๆครับอย่างน้อยที่ไปสื่อสารกับเขาได้เพราะว่าเรื่องการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจของเราอยู่คนเดียวไม่สามารถอธิบายให้นักลงทุนเข้าใจไปด้วยได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะมาลงทุนด้วยเนี่ยก็จะจะลำบาก
ค่ะ อืม อืม อืม
อันนั้นเวลาเอาไปคุยเนี่ยต้องเอาอะไรไปคุยกับเขาบ้างครับ
เราก็ present ให้เขาฟังว่า Wongnai ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในอนาคตเราจะทำอะไรอีกนะครับ
อืม
ครับ
แผนการตลาดของเราเป็นยังไงเราจะขยายไปทางด้านไหนเราต้องการใช้เงินเท่าไหร่ใช้คนกี่คนใช้เงินทำอะไรบ้างบางที Startup เนี่ยอยากมักจะมองตัว raise fund หรือว่าการหาเงินจากนักลงทุนเป็น end goal เป็นจุดจบแต่จริงๆผมคิดว่ามันเป็นบันไดมากกว่าควรจะมีจุดจบที่ไกลกว่านั้นเพราะเวลาเราเล่าเรื่องให้กับนักลงทุนเนี่ยจะได้เล่าได้ว่าเฮ้ยเราเอาเงินของเขาเนี่ยเป็นบันไดเพื่อเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คราวนี้บอกว่าขอเคล็ดลับเลยครับในการขอเงินก้อนใหญ่ขึ้น
ก็เวลาไปขอเราก็เปิดตัวเลขให้เขาดูเลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่มีคนดาวน์โหลดเท่าไหร่ในแง่ของผมเนี่ยเรามองเปรียบเทียบตลาดดิจิตอลหนังสือดิจิตอลครับกับตลาดหนังสือกระดาษคือเราดูว่าเออที่อเมริกาเนี่ยหนังสือดิจิตอลเนี่ยมันตีเป็นมูลค่าประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่เมืองไทยเนี่ยมันยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยสมมติว่าถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องโตยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนอเมริกาก็ได้โตขึ้นมาแค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นโอกาสมหาศาลแล้วที่แบบเทียบกับตลาดหนังสือกระดาษที่มันมีอยู่
ครับ
ก็ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นตัวเลขใน presentation ของผม
Investor เนี่ยเขาอยากเห็นว่าเมื่อเขาลงเงินขึ้นไปแล้วเนี่ยเรามี speed ในการเจริญเติบโตที่แตกต่างจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะโชว์ให้เขาเห็นว่าแบบการได้เงินรอบแรกมาเนี่ยทำให้กราฟของเราเนี่ยตอนแรกก็อาจจะโตระดับนี้พอได้พอได้เงินมาปุ๊บเราสามารถทำให้มันโตระดับนี้ได้นะครับทำให้เขารู้สึกว่าเออการลงทุนไปเนี่ยมันได้ผลตอบแทนออกมาเป็นการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้นแล้วก็ถ้าเราได้เงินมาก้อนใหญ่กว่านี้เราก็ยิ่งทำให้โตได้เร็วมากกว่าเดิม
อืม
เห็นเขาบอกว่าเขาไปทำกันที่ co-working space co-working space คืออะไรอะครับ
Co-working space ก็คือเป็นสถานที่ที่อาจจะคล้ายๆสถานที่นี้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นแบบอาจจะเป็นบ้านหรืออาจจะเป็นตึกเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาเป็นออฟฟิศให้คนเข้ามาใช้ร่วมกันโดยที่คนเข้ามาใช้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีไอเดียแต่ยังไม่มีออฟฟิศนะครับเมื่อเขามานั่งเนี่ยเขาไม่ได้แค่สถานที่เขายังเจอ community ของคนที่มีอาชีพคล้ายๆกับเขา
มีแถวไหนบ้างครับพี่หมูช่วยแนะนำได้ไหม
ค่ะ
ก็ถ้าเมืองไทยตอนนี้ที่ดังๆนะครับก็จะมีฮับบ้านะครับอยู่ตรงเอกมัยแล้วก็ตามต่างจังหวัดก็มีครับที่เชียงใหม่ก็มี
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ชมของเราจะได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปเหมือนกับทั้งสองท่านนี้บ้างครับสุดท้ายให้กำลังใจ
ค่ะ อ่า ได้ค่ะ
คุณผู้ชมของเราสักหน่อยครับที่มีความฝันสักวันหนึ่งเขาจะเป็นนักธุรกิจและสร้างธุรกิจของเขาเองได้เหมือนทั้งสองท่าน
ทุกๆ Startup ที่เราเห็นนะครับทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศเนี่ยก็เกิดจากคนไม่กี่คนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาเรามีไอเดียฮะก็ลองพิสูจน์ดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ลงมือทำเลยครับ
สำหรับผมอยากฝากเรื่องของทีมนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนเริ่มต้นเลยก็คือทีมนะครับมีทีมที่พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันและมีความอดทนในการที่จะ raise fund แล้วก็ขยายบริษัทไปในสู่เป้าหมายของเรานะครับแค่นี้ก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ครับ
จากกลุ่มคนที่เชื่อมั่นในความฝัน รวมตัวกันด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น แม้จะเริ่มต้นจากกลุ่มคนเพียงสองคน แต่หากมีความมุ่งมั่นที่แรงกล้า ก็สามารถพิสูจน์หนทางของตัวเองให้ทั่วโลกได้รู้จัก เหมือนกับนักธุรกิจทั้งสองท่าน ที่วันนี้มีผู้คนนับล้านล้านใช้แอปพลิเคชันที่พวกเขาลงมือทำด้วยสองมือของตัวเอง และเราหวังว่าในอนาคตจะได้เห็นคุณเป็นนักธุรกิจ Startup Company คนต่อไป ณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์และยอดชิ้นสุภกุล
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่น